สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเป็นวันที่สามแล้วนะคะที่น้อยสระผม คือน้อยสระผมเมื่อวันวันเสาร์ที่ที่ผ่านมาค่ะ ช่วงค่ำๆแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ น้อยก็ได้มาอัดคลิปไปหนึ่งคลิปว่าผมดำ แล้วก็ผมตรงมาก แล้วก็ผมสุขภาพค่อนข้างดีนะคะ ดูนะคะ คือ น้อยใช้วิธีการก็คือ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือไดร์ผมก็ไดร์เอง แล้วก็ใช้ลมเย็นเป่าผมนะคะ หรือไม่ก็ไม่มีไดร์บางทีขี้เกียจใช้ไดร์เป่าผมก็ใช้พัดลมเป่า ผมน้อยอะค่ะ น้อยมากที่จะเข้าร้านเสริมสวย เข้าร้านเสริมสวยก็คือหนึ่ง ตัดผม สอง ย้อมผมดำ แต่ย้อมที่โคนนะคะ เพราะว่า เข้าหลักสี่แล้วก็เลย ผมจะหงอกเยอะหน่อย แต่ว่าเราก็จะปิด ย้อมโคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้จะมาพูดถึงว่า ทำไมผมไม่แตกปลายเลยนะคะ ดูลองสังเกตดูนะคะ เอาเทียบกับหน้าน้อยอะ ก็คือผมที่ไม่แตกปลายเลยเพราะอะไรนะคะ คือคนที่ไดผมเข้าร้านเสริมสวยประจำเนี่ย จะรู้เลยว่าถ้าใช้ ไดเป่าผมที่ใช้ความร้อนมากๆเนี่ยค่ะ โอกาสที่จะผมเสียเยอะ สอง คนที่ผมแตกปลายเยอะก็คือ ทุกวันนี้ค่ะ การออกนอกบ้านนะคะ มันจะน้อยมากเลยที่จะไม่เจอสิ่งปฏิกูล ควันรถ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า หรืออะไรก็ตามที่มันมีสารพิษอยู่ในอากาศแล้วร่างกายเราได้รับ ถามว่าเราอาบน้ำสะอาดไหม สะอาด แต่ผมเราล่ะคะ ผมเราต้องใช้อะไร น้อยเนี่ยค่ะ ใช้แชมพูของตัวเองก็คือแชมพูและครีมอาบน้ำล้างคลอรีน ซึ่งมันช่วยล้างสาร พิษพวกนี้ค่ะ ออกจากผมเราได้หมด แล้วก็น้อยก็ใช้อาบด้วยนะคะ เพราะว่าอันตัวนี้ก็คือใช้อาบและสระในขวดเดียวกัน ก็คือตั้งแต่หัวจะลดเท้าเลยอะค่ะ ก็คือล้างหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ฟองมันเยอะน้อยก็จะใช้แค่สองรอบอ่าเพราะว่าปกติแล้วเอ่อส่วนใหญ่ก็ถ้าใช้แชมพูปกติก็จะใช้อ่าทั้ง สามรอบแล้วก็ครีมนวดใช่ไหมคะ ตัวนี้น้อยใช้แค่สองรอบโดยที่ไม่ใช้ครีมนวดค่ะ เดี๋ยวน้อยจะมาอัปเดตต่อนะคะว่าพรุ่งนี้ยังไม่สระแล้วจะเป็นยังไง เพราะปกติแล้วน้อยจะสระผมสี่วันครั้งค่ะ